อ่าสวัสดีครับพี่น้อง สูบสาพี่น้องสูบสา นี่ มาลุ้นกันนะครับผมจะมีปลาคอใหญ่ไหมนะครับ
โอ้ทุกคนครับผมวันนี้เรา
โอ้ยปลาหลายอยู่พี่น้องหลายอยู่
โอเคทุกคนวันนี้เรามา ยักขนาดเนาะบ้านตะแม็ก แม็กเก๋คือขับรถข้างๆกันเนาะ มาจับปลานี่อยู่ มาตั้ง ดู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 ได้แล้วได้แล้ว
ปลาคอใหญ่ปลาคอใหญ่ น้ำกำลังเสียแห้งครับผม